ลูกนี้มันโตก่อนเพื่อนน่ะเนาะ มันเกิดก่อนหมู่นะ มันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเบิ่งมีแต่ฮอยหมากัดมัน ลูกชายข่อยนี่ล่ะกัดมัน เดี๋ยวมาลองผ่าเบิ่งเพราะว่าอากาศมันหนาว ย่านบ่ได้กินจักหน่อยนะ ก็เลยเอามาลองลูกหนึ่งก่อน แดงบ่แดงก็บ่ฮู้ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแล้ว ย่านมันบ่ได้กินนะ ก็เลยต้องเสี่ยงมาก่อน เนี่ย เชื่อไหม <laughs> ให้จอนเช็คก่อน ลองก่อนเลย สุกไหม แตงโมสุกไหมลูก อ่ะพี่เหมียว เหมียว เหมียวมานี่ เหมียวมา ไปดูแตงโมกับพี่จอร์จสิ เหมียวเร็ว มันสุกไหม ให้แม่ดูก่อน มันสุกไหม โอ้ย สีชมพูให้แม่ดูก่อน ให้แม่ดูก่อน โอ้ย สีชมพูด้วย โอ้ย คงจะสุกแน่ๆ เลย เดี๋ยวแม่จะตัดต้นก้นมันให้หนูนะ แม่จะเอาบนหัวมันเอาไปล้างก่อน ไม่เป็นไรหรอก แม่กับลูกกินด้วยกันได้ แม่ไม่ถือ แม่ชิมนิดเดียวพอแล้วหัวมัน อย่าเพิ่งไปกัดหัวนะ กินหางมันก่อนลูก ให้ลูกกินหางมัน เดี๋ยวแม่จะกินหัวมัน ดีไหม คงสิบ่ถึงฮอดแม่ละมั้งเนี่ย <laughs> หมาเอ้ย ไผว่าหมาบ่กินแตงโมนี่ละ เบิ่งโลด คักหมาตัวนี้น่ะ กินหน่วยที่สามแล้วเนี่ย กินอยู่สวนสองหน่วยแล้ว กินอยู่นี่อีกหน่วยหนึ่งเนี่ย คักบ่ลูกชายข่อย พี่จอดเอ้ย พี่จอด มันก็ดื้อขนาดนี้แหละ นั่นแหละหนูกินอันนั้นแหละหนูกินหัวมันนั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะขอชิมสักหน่อยอันนี้มันนะ โอ้มันกระบอแดงปันไดดอกแต่มันก็เป็นสีชมพูเนาะ เม็ดเยอะเลยเห็นไหม อ้าวพอได้อยู่อะพอได้พอได้ พอได้อยู่ปีหน้าค่อยปลูกใหม่เนาะ ปีนี้ก็ แค่นี้ไปก่อน ทดลอง เอามาปลูกคุ้มเดียวเนาะเอามาปลูกสองในสองเม็ดนะที่มันติดกับลูกมันไม่ได้ตั้งใจซื้อมานะซื้อมากิน แล้วทีนี้ก็เอาเหน็บ ลงดินนะเนาะ ก็ได้ต้นเดียวหันละ แต่มีอยู่หกลูกเนาะได้แตงโมมาหกลูก หมากินไปสอง ก็เหลือสี่ แล้วทีนี้เหลืออยู่ที่ต้นอยู่ สองสามสี่ห้าอยู่สามลูก เอามาลูกหนึ่ง โอ้ถือว่าคุ้มเดี๋ยวปีหน้าปลูกดีๆก่อน ตอนแรกว่าไม่นึกว่าจะได้กินไง แต่ตอนนี้ เอาไว้ไม่ได้เพราะมันหนาวแล้วก็เลยเอามาทดลองผ่าดูว่ามันจะสุกไหมมันจะสีอะไรอะไรเงี้ยแต่ไอ้ที่ข้างนอกก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะเหลือไว้อยู่ ก็พอได้อยู่นะ เนี่ยเอาหัวตรงหัวมันให้จอดกินไปแล้วเนี่ยแม่เอาลองมาชิมสองชิ้นเนี่ย มันลูกใหญ่อยู่นะ ตัดออกมามันก็หวานดีอยู่นะเห็นไหมแต่ลูกไอ้เมล็ดมันได้ถ้วยเล็กหนึ่งนะเม็ดเยอะมากเลย ไอ้แตงโมอันนี้น่ะนะเมล็ดเยอะจัง หลับด้วยเหรอหืม ไม่หลับด้วยเหรอพี่จอร์ด พี่จอร์ดพี่จอร์ดตื่นเดี๋ยวนี้เลย แม่เหงาปากแล้วตื่นเลย ตื่นเดี๋ยวนี้เลยพี่จอร์ด มาคุยกับแม่หน่อยเร็ว กินแตงโมอิ่มแล้วเหรอหืม ให้แม่คุยด้วยหน่อยได้ไหม จอร์ด โอ้ยนอนละเด้อลูกชายคอยนอนหลับแล้ว ลูกชายนอนหลับแล้วดูสิ ศอกเป็นหยังคือดำนะบื้อถอกคือหยังแต่ดำลูกหืมไปขุดโลนอกบ้านไง ไปขุดโห่ ปะจอ